ยามฉุกเฉินเช่น สองร้อยยี่สิบ ช็อตนะครับ จริงๆแล้วนะครับ การใช้กล่อง test พวกนี้นะครับ เราต้องเช็คคอมก่อนเสมอ ถ้าสมมติคอมเพรสเซอร์วัดจากหัวหลักแตะโครงนะครับ ถ้าลงกาวห้ามใช้กล่องโดยเด็ดขาดนะครับ ซึ่งจะเป็นความเสี่ยงกับกล่องได้นะครับ เราทำมาแค่สวยงามและใช้ได้แค่ ชั่วคราวเท่านั้นในบางตัวเท่านั้นนะครับ ก็เพื่อให้ดูสมบูรณ์แบบนะครับ ตอนนี้เราเริ่มนะครับ test คอม in ก่อนนะครับ ที่เป็นของฮิตาชินะครับ ตอนนี้เราก็ต่อสายเรียบร้อยอ่ะพร้อมนะครับ กำลังเงียบอยู่นะครับ ไม่รู้ต่อช่องถูกต่อช่องถูกถูกแล้ว นะครับ ส่วนหน้าจอนะครับ เราก็มีโวลต์แอมนะครับ หน้าจอจุดนี้ นะครับ เราก็มี บอกเฮิร์ตนะครับจะให้ดูตัวนี้ นะครับ ไม่ออกนะครับตัวนี้ อ๋อ เมื่อวานเราถอดสาย
ใช่
ในคอมออกถอดก่อนนะครับ ลืมสายใส่สายด้านในนะครับลืมใส่สายถอดปลั๊กก่อนนะ
ฟังก่อนนะ
อ่านะครับ เดี๋ยว พอดีเมื่อวานได้ทำการ
อ๋อใช่ใช่ใช่ นี่
สอนนักเรียนลืมใส่สายด้านในนะครับเพราะเมื่อวานเรายกออกมานะครับ เดี๋ยวเรามีการ test test บอร์ดนะครับ test บอร์ด แอล จี นะครับ และ test บอร์ด Samsung นะครับพร้อมกับ test บอร์ดอีกแบบหนึ่งที่เราไม่ใช้กล่อง test นะครับ เราก็มีอีก อีกชุดหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ งบน้อยนะครับ ก็สามารถที่ใช้ตัวนี้ได้นะครับไป นะครับก็ช่วยได้ไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ ใส่ได้ไหม ลืมเมื่อวานถอดถอดออกไป เดี๋ยวหาผ้าที่ด้วย
ถึงไหมแล้วถึงแล้ว
เช็ดมือ ระวังจับด้วยนะ
จับด้วย
นะครับตอนนี้ก็ต่อสายเรียบร้อยนะครับ ก็มาลอง test นะครับ นะครับนี่ก็ test ของ in นะครับ ถ้าเราจะปรับนะครับ ถ้าเราจะปรับเราสามารถกด เพื่อเพิ่ม รอบได้นะครับ แต่โดยมากนะครับทุกตัวให้ใช้ที่ตั้งไฟนะครับ auto นะครับหนึ่งร้อยนะครับด้านบนนะครับ ซึ่งการปิดสวิตช์ตัวนี้สามารถปิดเปิดได้นะครับ สวิตช์ตัวนี้ก็สามารถปิดเปิดได้ นะครับ
ตรงนี้ใช่ไหมอาจารย์
ใช่ แต่เรามีสวิตช์นี้อยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ซื้อไปก็คือข้างบนก็คือเป็นหนึ่งร้อยเหมือนเดิมนะครับ ข้างล่างก็ตามที่หน้าจอโชว์นะครับ อ้าวทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเช็คบอร์ดซัมซุงนะครับ เช็คบอร์ดซัมซุง จะปักก่อน โอเคเอาตัวนี้ออกเอาตัวนี้ เดี๋ยวเลื่อนในตัวนี้เข้า นะครับ
เอาผมตั้งฝั่งนี้ก่อน
อันนี้ที่เรา ตัวนู้นก็เป็นตัวนู้นอันนี้กินนะอันนั้นธรรมดา อันนี้เราจะมา test นะครับที่เขียนว่า check board นะครับที่เขียนว่า check board และกับห้าโวลต์นะครับห้าโวลต์ที่ให้ไปนะครับตัวนี้ใช้สำหรับ test ของซัมซุงนะครับถ้า test บอร์ด เบโก้ไฮเออร์นะครับไม่ต้องใช้ห้าโวลต์นะครับหลายคนก็คือนะครับจะเทสนะครับอันนี้มันต้องใช้ห้าโวลต์นะครับมันจะมีบอกอยู่ที่ซ็อกเก็ตนะครับห้าโวลต์นะครับแล้วก็กาวนะครับแล้วก็ อาร์ พี เอ็ม นะครับก็คือห้าโวลต์นะครับเราก็เข้าห้าโวลต์ที่ บอร์ดเล็กของซัมซุงนะครับส่วนกาวนะครับเราก็เอาช่องลบที่เป็น check board ทางคอมก็มาเข้าลบนะครับ ส่วนอีกอันนึงนะครับเป็น อาร์ พี เอ็ม นะครับเราก็เอาปุ่มจากที่เขียนว่า check board เป็นปุ่มบวกนะครับ อ่ะหลังจากที่เราเตรียมพร้อมหมดนะครับบอร์ดตัวนี้นะครับเราต้องป้อนไฟสองร้อยยี่สิบให้ด้วยนะครับ ต้องเสียบพร้อมๆกันนะครับ กับกล่องนะครับอ่ะพร้อมนะครับ อ่ะหลังจากพร้อมเมื่อกี้กระพริบไหมโอเคพร้อมก็กดสวิตช์อินได้นะครับ อ่ะเราจะดูว่าบอร์ดของเราใช้ได้หรือไม่นะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็คือบอร์ดของเราปกตินะครับบอร์ดเล็กนะครับ อ่ะปิด อ่ะนะครับทีนี้ เราจะมาเช็คสิบสองโวลต์นะครับสิบสองโวลต์ซึ่งเราก็ได้เขียนไว้ที่กล่องเรียบร้อยนะครับสิบสองโวลต์บวกลบนะครับ ครับทุกตัวนะครับที่เป็น in นะครับเรามีสิบสองโวลต์ให้หมดนะครับนอกจากว่าธรรมดาอย่างเดียวนะครับเราไม่ใส่ให้ นะครับบวกลบต้องเข้าให้ถูกต้องนะครับถ้าเข้าผิดหน้าจอจะดับนะครับ แต่ไม่ทำให้กล่องเสียหายนะครับแต่ทุกครั้งก่อนกดสวิตช์ต้อง ตรวจความเรียบร้อยเข้าช่องถูกหรือไม่นะครับสำหรับใช้กล่องตัวรวมนะครับเพราะราคามันสูงเดี๋ยวจะเสียหายนะครับอ้าวตอนนี้เราเข้าช่องสิบสองโวลต์นะครับตัวนี้สามารถเช็คได้ตั้งแต่เก้าโวลต์ถึงสิบห้าโวลต์ที่เป็น ดี ซี นะครับไม่จำเป็นว่าสิบสองโวลต์อย่างเดียวนะครับ อ่ามอเตอร์นะครับของ เครื่องซักผ้าที่เป็นสิบสองโวลต์ ดี ซี ก็สามารถ test ได้นะครับไม่ต้องถอดมอเตอร์ ดี ซี ไปเช็คที่แบตเตอรี่รถยนต์เหมือนสมัยก่อนแล้วนะครับ ผมบอกตั้งขนาดนี้ก็ อ่ะตอนนี้พร้อมนะครับก็วิวัฒน์กดสวิตช์นะครับนี่ก็ เช็ค มอเตอร์ ดี ซี นะครับผมยังไม่ได้ดูเมื่อกี้ว่าสิบห้าโวลต์หรือกี่โวลต์อ่ะปิดนะครับอันนี้ก็เป็น มอเตอร์ ดี ซี นะครับ ตอนนี้กี่โวลต์วิวัฒน์ไม่ได้บอกครับสิบสองโวลต์ ไม่ได้ข้างล่าง สิบสองอ่าสิบสองโวลต์นะครับก็ซัมซุงสามสายก็ test ได้นะครับ test ไม่ได้อย่างเดียวที่เป็นมอเตอร์สิบสองโวลต์ที่เป็นของฮิตาชิซึ่งเป็น ยู วี ดับเบิลยู นะครับไม่สามารถ test กับตัวนี้ได้นะครับและกล่องตัวนี้นะครับ test ไม่ได้ก็คือคอม แอล จี ที่เป็นอินเวอร์เตอร์ของลิเนียนะครับที่ขึ้นต้นด้วย F นะครับ ลิเนียนะครับ แอล จี ไม่สามารถ test ได้นะครับ อ่ะต่อไปนะครับ ตัวไหนอีก อ่าเรา test
คอมคอมธรรมดา
ธรรมดา
test in ให้หมดก่อน test in มอเตอร์ขาวเครื่องซักผ้านะครับเราจะมา test มอเตอร์ขาวนะครับ
อิน อ๋อโอเค
ตัวนี้ในเครื่องซักผ้านะครับไม่ว่าจะเป็น แอล จี หรือเป็นพานานะครับ ตัวนี้เป็นพานานะครับ ก็เข้าช่อง ยู วี ดับเบิลยู เหมือนเดิมนะครับ เข้าช่องไหนก็ได้ นะครับ ก็สามารถที่ เข้าได้หมดนะครับอินเวอร์เตอร์ นะครับ แต่ใช้งานจริงนะครับ ย้ำแล้วใช้งานจริงต้องต่อให้ถูกนะครับ ไม่งั้นจะหมุนกลับด้านนะครับ แต่แค่เรา test ว่ามอเตอร์ดีหรือเสียนะครับ เราไม่จำเป็นนะครับ ตรงไหนก็ได้เพื่อความรวดเร็วนะครับอ่ะเสร็จแล้วก็ทยอยออกไปจุดโน้นนะครับตอนนี้เราจะมา test มอเตอร์ขาว
มันตั้งเลย
ตัวนี้เป็นของ อ่า ชาร์ปใช่ป่ะเมื่อกี้ ชาร์ปชาร์ปชาร์ปไหมเมื่อกี้ ชาร์ปใช่ไหม
ชาชาไปเอาจีอ่ะ
ไม่ใช่ แอล จี ชาร์ปป่ะเนี่ย ติดกระดิ่งชาร์ป ถ้าจำไม่ผิด อ่านี้เราก็เข้าช่อง ยู วี ดับเบิลยู นะครับ ก็คือเป็นกดสวิตช์ in เหมือนกันนะครับ พร้อมก็เอาเลยครับสมาชิก ก็ อ่าโอเคนะครับ นี่ก็เป็นมอเตอร์ขาวนะครับก็สามารถ test ได้หมดนะครับ เพื่อการหลงทางไม่เสียเวลาในการทำงานของแต่ละคน นะครับอ่ะเดี๋ยวต่อไปเราจะมา test มอเตอร์ in ของฮิตาชินะครับ ที่เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ว่ามันจะได้หรือไม่นะครับ คือตัวนี้ นะครับกล่อง test เราตัวนี้นะครับ ไม่สามารถ test ได้ใน อ่าฝาหน้าที่เป็นมอเตอร์ direct นะครับ อันนี้ก็เป็นมอเตอร์ in นะครับ ที่เป็นฮิตาชิ นะครับสี่กิโล นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เราเข้าตรงไหนก็ได้นะครับ เพราะเป็นอินเวอร์เตอร์ นะครับ หลังจากเราพร้อมนะครับ เราก็กดสวิตช์เหมือนเดิม นะครับลูกปืนดังไปหน่อยโอเคแค่รู้ว่ามอเตอร์ยังใช้ได้นะครับอ่าทีนี้ต่อไปนะครับ เราก็มาเช็คอ่า สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ เริ่มจาก คอมเพรสเซอร์ นะครับหนึ่งกับสิบนะครับ เราเอาตัวเดียวนะครับหนึ่ง กับห้าหนึ่งกับหกไม่ต้องนะครับ ไม่ต้องยกหลายตัวมันหนักนะครับ อันนี้เราเข้าช่อง เอส ซี อาร์ นะครับ ต้องเข้าช่องให้ถูกต้องนะครับ และต้องรู้ด้วยนะครับว่า เอส ซี อาร์ ของคอมนะครับ อยู่ขั้วไหนนะครับ ต้องเข้าให้ถูกต้อง นะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ ถ้า ตรงไหนที่เป็นสามเหลี่ยมนะครับ ตรงนั้นคือ สี่ เราได้ สี่ แล้วนะครับ ด้านบนสองขั้วให้เราดูกระแส ถ้ากระแสเกินให้มั่นใจให้สลับสายนะครับสลับสาย เอส อาร์ เราเอากระแสที่น้อยที่สุดนั่นคือเส้นที่ถูกนะครับ หลายคนนะครับ ใช้คอมเพรสเซอร์นะครับ เดินสายผิดไปเดินกดสตาร์ททำให้คอมเพรสเซอร์เดินได้ไม่เกินชั่วโมงคอมเพรสเซอร์ยวบจะขาดนะครับ ตอนนี้ นะครับ เราก็พร้อมที่จะกด สองร้อยยี่สิบ เราดูกระแสได้เลยนะครับ ตัวนี้คอมหนึ่งสิบอ่ะเดินแล้วกระแสเท่าไหร่
แปด
อ่านะครับกระแสแปดแอมป์มันไม่ใช่นะครับเราสลับ กับสายดูนะครับนี่เราไม่ต้องวัดนะครับไม่ต้องมาวัดหาค่าโอห์มมานั่งเสียเวลาอยู่ นะครับอ่ะกด อ่าตอนนี้เหลือเท่าไหร่หนึ่ง เหลือศูนย์
ศูนย์จุดสี่สาม
ศูนย์จุดสี่สามนะครับนี่คือถูกต้องนะครับว่ามันต้องประมาณนี้นะครับ อ่านะครับโอเคต่อไปเป็นมอเตอร์เครื่องซักผ้าอัตโนมัติที่เป็นไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์ นะครับเราก็เข้าช่อง เอส ซี อาร์ เหมือนกันนะครับ เอส ซี อาร์ นะครับอัตโนมัติใครๆก็รู้อยู่สายกลางก็คือเป็นสี่นะครับซ้ายขวานะครับได้หมดนะครับเพราะมันหมุนได้สองหน้า
สี่สี่สี่ดำ ช่างมือสวย ช่างมือสวย
เน้น เน้นที่คอนะครับเน้น
นั่นที่คอกับมือ
กับมือนะครับเน้นที่คอกับมือ ที่หูด้วยที่หูที่
โอ้ด้วย
หูด้วย อ่ะไหนอันนี้เป็นมอเตอร์ของซัมซุงนะครับ อ่าตอนนี้กดสวิตช์ธรรมดานะครับสองร้อยยี่สิบเดี๋ยวนะครับอ่าเดี๋ยวตัดแล้วนะครับอันนี้ก็สามารถ test ได้ดูกระแสได้นะครับ ว่ามอเตอร์ของเรากินกระแสไหมใช้ได้อยู่หรือไม่ นะครับ เราไม่ต้องไปหา cap ไม่ต้องไปหา capa มาทดลองให้เสียเวลาแค่มีกล่องเดียวนะครับ เราคุ้มค่าในการตรวจเช็คได้หลายๆอย่าง นะครับอ้าวทีนี้ ทุกอย่างเราก็ได้เช็คไปให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับหลายคนที่ถามเข้ามานะครับ วิธีการใช้แบบไหนนะครับ ก็สามารถที่จัดสรรเลือกเอาหรือเอาข้อมูลนี้ไปเก็บไว้นะครับ วันหลังจะได้ไม่ต้องถามกันบ่อยๆนะครับ จะได้รวดเร็วในการทำงานด้วยมานั่งรอผมตอบอยู่บางทีวันหนึ่งผมไม่ได้ตอบนะครับ ก็อารมณ์เสียขึ้นมาอีกนะครับต่อไปนะครับเราจะมา test อาบอร์ดโดยที่เราไม่ต้องใช้กล่อง test นะครับ โดยเรามา test กับ หลอดไฟนะครับหลอดไฟที่หลายคนรู้นะครับ
ก็
เดี๋ยวเราเอาซัมซุงก่อนนะครับเพราะว่าแอล
จบแค่นี้นะครับกับนายช่างซ่อมได้นะครับ
จีนี้น่าจะ